อีพ่อกับอีแม่เลาไปท่าผมอยู่เทิงสวรรค์ตั้งแต่น้องได้5 ขวบ ตอนนี้ก็2 ปีแล้ว ที่ผมต้องเป็นหัวหน้าครอบครัว ดูแลน้องชายแทนพ่อกับแม่ให้ดีที่สุด อีพ่อกับอีแม่เคยสอนผมไว้ว่า การที่ทำดีนี่ ไผบ่เห็นก็ตามช่าง คันแม่นเฮ็ดชั่วแล้ว ไผสิญ้องก็ช่างตาม
วันนี้นะครับคุณครูจะให้นักเรียนทำงานกลุ่มร่วมกันนะครับ โดยใช้หัวข้อว่าความดีทำได้ทันทีไม่ต้องรอให้ใครเห็นนะครับ ส่งคุณครูสัปดาห์หน้านะครับ
วันนี้พวกเราอย่าเพิ่งกลับบ้านนะ นัดทำงานกลุ่มกันก่อน ไปบอล อะไรวะ อย่าเพิ่งกลับบ้านนะ
โปเต้เป็นหยัง
ไอ้บอลโปเต้หนาว
เหลือเม็ดสุดท้ายแล้วตัวนี้ โปเต้นอนก่อนเด้อ ถ้าอ้ายแป๊บนึงเด้ออ้ายไปซื้อยาก่อน มียาแก้ไข้ไหมครับ
มีค่ะ
เงินพอไหมครับ
เงินไม่พอค่ะ
เรียนครับพักเที่ยงได้
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับ
ไอ้บอลโปเต้หนาว
เงินพอไหมครับ
เงินไม่พอค่ะ
อดเอาก่อนเด้อ เดี๋ยวไปหาของซื้อยามาให้
นักเรียน เมื่อวานมีใครเห็นกระเป๋าสตางค์คุณครูบ้าง
ไม่เห็นครับ
ครูครับ เมื่อวานนั้นเห็นนายบอลเดินออกจากห้องเป็นคนสุดท้ายด้วยครับ
ครูคะวันนั้นหนูก็เห็นนายบอลวิ่งออกจากโรงเรียนไปด้วยค่ะ
ดูดิไอ้บอลมันรีบไปไหนของมันวะ
ไม่รู้อ่ะ ไปดูสิ
บอล เธอใช่ไหมที่เอากระเป๋าสตางค์ของครูไป บอกครูมาเดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยวก่อนครับครู เรื่องทั้งหมดอ่ะมันเป็นแบบนี้ครับ
ฝากให้ครูแบงค์หน่อยครับ ผมรีบครับ ขอบคุณครับ
เออ แต่ว่านักเรียนต้องหันมันสิฟ้าวไปไสวะ สงสัยต้องนำไปเบิ่งต้องไปเฮ็ดแนวบ่ดีแท้ๆเออ ไปปากอ้อม เป็นหยังล่ะบ่สบายติ
ครับ
โอ้ยขี้หุ่มๆอยู่ อ้ายตัวเด้ปะเนี่ย
ไปหาบของ ขึ้นภูมาซื้อยาให้ผมครับ
เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้แหละครับ
ครูต้องขอโทษเธอด้วยนะ ที่เข้าใจเธอผิด สิ่งที่เธอทำเป็นสิ่งที่ดีมากเลยรู้ไหม เธอทำความดีโดยไม่ต้องการให้ใครรู้ ไม่ต้องการคำสรรเสริญจากใคร ครูภูมิใจตัวเธอมากเลย